งาน TikTok ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะมาที่งาน TikTok Award นะคะ ก็มีโชว์พิเศษมากมายเตรียมมาให้ทุกคน แล้วก็รวมถึงแอลลี่มีแบบว่าโชว์ cover เพลงพิเศษที่ดังใน TikTok ด้วย ก็อยากจะฝากด้วยค่ะ
และก็ตามนะครับมาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทาง TikTok หรือช่องทางไหนก็ตามค่ะ
ถือว่ามาครั้งแรกเลยปะสำหรับตัวเรา
ใช่ค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
ทั้งคู่เลยเหรอ
ปีแรกค่ะตื่นเต้นมาก
เรามีสิทธิ์ลุ้นอะไรกับเขาไหมลูก
ไม่ได้ลุ้นค่ะ อันนี้มาโชว์อย่างเดียวเลย
อ๋อแค่มา
หนูเป็นคนกลัวการลุ้นนิดนึง
เออ
ลุ้นปีหน้าลุ้นปีหน้า
โชว์ดีกว่า เฮ้ยยัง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 อย่าดีกว่า
อ๋อจะเหมือนเขาเป็น influ สำหรับหนู อย่างที่เขาไปเออ
ดาว TikTok เหรอคะ จริงๆก็ชอบคือเราอะเป็นสายแบบถ่ายดูมากกว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าแบบเราก็ก่อนจะแบบลงคลิปทีนึงเราก็
คิดเยอะ
เต้น คิดเยอะแล้วก็แบบแกะท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ ก็เป็นสายแบบว่าชอบถ่ายดู
เพราะคนนี้
มากกว่า
สายเต้นไหมครับเรา
เหมือนจะเต้นนะ
จริงๆ
เนาะ
เต้นค่ะ แต่ว่าชอบถ่ายเหมือน
อ๋อ
ถ่ายดูถ่ายดู
กัน
อืมในวันนี้มาร่วมงานมาโชว์พิเศษแล้วมีอะไรจะให้กำลังใจให้กับคนที่เข้าชิงรางวัลนี้
โอ้ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เห็นอยู่ว่าแบบว่าการแข่งขันดูเดือดมาก ก็ขอให้ทุกคน สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนแบบว่า deserve แบบว่ารางวัลนี้อยู่แล้วค่ะ ก็
ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยกับการโชว์
ใช่ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ฝากส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อนลูกแป๊บนึงให้น้องๆเก็บภาพก่อน
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้พี่ๆเก็บภาพก่อนลูก
ได้เลยได้เลยได้เลยไม่เป็นไร